ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นกล้องนะครับ กล้องเว็บแคมนะครับ ก็คุณภาพใช้ได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นสาย USB นะครับ USB นะ ให้ดูนะครับ USB นี่ครับสาย USB เดี๋ยวว่าต่ออย่างอื่นนี่นะครับ นี่ครับ นี่สาย USB นะครับ นี่ก็เป็นกล่องครับ เว็บแคม ก็สวยนะครับตัวนี้ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ตัวนี้เลย เว็บแคมนะครับ ตัวนี้ คุณภาพคับจอครับ <laughs> คับจอจริงครับ คับจอจริง ไม่ได้พูดเล่นครับ ไม่ได้พูดเล่น นี่ครับ ก็ราคาไม่เกินหนึ่งใบเทานะครับ ไม่เกินหนึ่งใบเทา ก็สนใจก็ปักตะกร้า <laughs> ปักตะกร้า ก็สั่งซื้อได้นะครับ สั่งซื้อได้ ใครจะไลฟ์สดนะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยตัวนี้นะครับ คุณภาพก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คับจอมากครับ